สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านกำเนิดซาลอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดรองทรงกลางนะคะกำหนด ความ สูงของด้านข้างนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหางคิ้วนะคะ จะใช้หวีเล็กในการขึ้นนะคะ ทรงนะ เราก็ สันหวีชิดตีนผมนะคะ ก็ตักช้อนขึ้นมานะคะ ทำตามวิดีโอได้เลยนะคะ เราก็ เดินหวีนะคะ เคลื่อนขึ้นนะคะ แนบยกลอยขึ้นไปนะคะจนถึงกรอบทรงก็คือหางคิ้วนะคะ เราก็ ค่อยๆเอียงออก ตอนนี้นะคะ ช่างเย่นะคะ ก็กำลัง เดินหวีนะคะ พอเราเดินหวีเสร็จปุ๊บนะคะ ช่วงตีนผมนะคะ เราก็จะใช้วิธีการสะบัดข้อมือนะคะ ขึ้นไปประมาณหนึ่งเซนนะคะ ตั้งแต่จุดจรนะคะ ก็คือจากตีนผมอะค่ะ ขยับขึ้นไปประมาณหนึ่งเซน นะคะเห็นไหมกรอบทรงจะอยู่บริเวณบริเวณนี้ นะคะ ก็ปรับฟันเป็นฟันศูนย์นะคะ ตอนนี้นะ เรากำลังเก็บตีนผมนะคะ ทีนี้พอเราเก็บซีกหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เดินหวีแนบยกลอยขึ้นไปนะคะ ให้ถึงกรอบทรงก็คือตรงบริเวณหางคิ้วนะคะ ช่วงประมาณ ไหมคะ พอแนบเสร็จปุ๊บเราก็ไถนะคะ แนบยกลอยแล้วก็พลิกหวีกลับนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ลิ่งเส้นผมนะคะ ให้ตกธรรมชาติแล้วเราก็จึงช้อนนะคะ ขึ้นไปอีก นะคะ ก็ไถมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ จุดจรนะคะ บนใบหู ตอนนี้นะคะ เรากำหนดจุดทุยอยู่ประประมาณบริเวณกลางใบหู นะคะ เราก็ จะค่อยๆเคลื่อนหวีขึ้นนะคะ ทำตามวิดีโอได้เลยนะเพื่อนๆฝึกหวีเล็กนะคะ อาจจะยากสักนิดนึงนะ วิธีการต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นการสไลด์หวีขึ้นนะคะ เราจะค่อยๆนำหวีนะคะ ขึ้นนะคะ แล้วก็ปัตตาเลี่ยนค่อยๆตามเห็นไหมคะ เพื่อนๆ ปัตตาเลี่ยนเราจะอยู่ข้างล่างหวีนะ หวีจะนำขึ้นไปก่อนนะคะ จะค่อยๆ พอถึงกลางใบหูนะคะ เราก็ค่อยๆเอียงหวีออกนะ อันนี้เป็นรองทรงกลางนะคะ ถ้าเป็นรองทรงสูงก็ไถขึ้นไปถึงหูบนนะคะ แล้วก็ค่อยเอียงหวีออกนะคะ พร้อมปัตตาเลี่ยนนะ เราก็จะฝึกค่อยๆทำไปนะคะ ไหมคะ ผมที่ถูกตัดออกนะคะ ก็จะเป็นไปตามที่เราสไลด์หวีเอียงออกเท่านั้นเอง นะคะ หวีเล็กก็อาจจะยากสักนิดนึงนะ ก็ค่อยๆฝึกนะเพื่อนๆ ดูวิดีโอแล้วก็ค่อยๆทำตามนะคะ อาจารย์ใหญ่ก็สาธิตนะคะ ให้นักเรียนช่างดูว่าเราจะใช้วิธีการเอียงแบบนี้นะคะ สาธิตให้นักเรียนดูก่อนนะคะ ต่อไปก็จะให้ช่างเย่นะคะ นักเรียนช่างนะคะ เป็นคนทำ อาจารย์เขาก็จะย้ำว่านี่นะ อยู่บริเวณรองทรงกลางก็ให้อยู่บริเวณกลางใบหูนะคะจุดทุยนะ ห้ามขึ้นไปสูงนะคะมันจะเป็นรองทรงสูง อ่าทีนี้ช่างเย่เขาก็ ค่อยๆเคลื่อน นะคะสไลด์หวีขึ้น นะคะอ่าเห็นไหม อ่า สังเกตนะคะว่าเวลาเราแนบยกลอยเนี่ย สันหวีนะคะ จะชิด ตีนผมนะคะปลายหวีจะแอ่นออกเล็กน้อยนะคะเพื่อรักษาความยาวความทุยด้านบน นะคะทีนี้เรามา จุดด้านข้างหลังใบหูตรงเนี้ยจะตัดยากสักนิดนึงนะคะก็เราจะใช้วิธีการ พับหูเล็กน้อยนะคะแล้วก็ถึงจะช้อนผมขึ้นไปแล้วก็เห็นไหมคะสันหวีชิดตีนผมปลายหวีงัดออก แล้วก็แนบยกลอยขึ้นไป อ่าอาจารย์ใหญ่เขาก็จะช่วยจับมือนะคะ ค่อยๆไถ เห็นไหมคะผมส่วนด้านบนนะคะมันก็จะค่อยๆถูกเก็บขอบไปด้วยในตัวนะถ้าเราใช้หวีตัดแนบยกลอยนะคะ เห็นไหมคะส่วนไหนที่ยาวนะคะ เราก็แนบยกลอยขึ้นไปเลย ใช้หวีส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองนะคะเห็นไหมคะอาจารย์ใหญ่ก็ชี้ว่านี่กรอบทรงวิ่งมานี้นะ ถึงกลางใบหูนะคะ ก็เส้นผมของนางแบบนายแบบนะคะก็ หลายสีนะมีสีดำนะสีขาวสีเทาก็จะดูยากสักนิดนึง อ่า ก็ดีขึ้นนะคะอ่าพอ พอเคลื่อน เห็นไหมคะด้านหลังอาจารย์ใหญ่เขาบอกว่าตรงนี้มันดำอยู่นะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวเราไปไถด้านข้างนะคะบนใบหูด้านซ้ายก่อน นะคะช่างเย่ก็ แนบยกลอย ตอนนี้ก็กำลังจะตัด หน้าจร นะคะเห็นไหมคะเห็นไหมพับหูลงนิดนึง สอดหวีขึ้นไป นะคะสันหวีชิดตีนผมเห็นไหมคะปลายหวีงัดออกเล็กน้อย นะคะแนบยกลอย ทีนี้เราก็เล็งเล็งดูด้านข้าง นะคะอาจารย์ใหญ่ก็จะมาเก็บให้ดูว่า ว่าตรงท้ายทอยมันยังหนา นะคะแล้วก็ดำ นะคะมันยังไม่เท่ากับด้านซ้ายนะคะ วิธีการนี้เรียกว่าการสไลด์หวีขึ้นนะคะโดยใช้หวีเล็กนำนะ
ใช้เบอร์อะไรดีอะ ใช้หวีใช้รองฟันพอ ก็บอกว่าใช้หวีหรือใช้รองฟัน เก็บขอบตรงเนี้ยไอ้เนี้ยคือตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเราจะใช้อะไรตัด
นะแล้วก็แนบยกลอยขึ้นไปเลย
หวี เข้าไปใช้อะไร เออใช้หวี
แนบยกลอยกรอบทรงอยู่บริเวณประมาณบริเวณตรงนี้นะ
แล้วรองฟันอะไรใช้รองฟัน เราไม่ต้องใช้แล้ว
อาจารย์ใหญ่เขาก็จะย้ำนะคะ เห็นไหมคะสันหวีชิดตีนผมปลายหวีงัดออกเล็กน้อย
ดูกระจกมันตรงไหนมันบานอ่ะ
แล้วเราก็ตัดออกเลย
นี่มันบานใช่ไหมตรงนี้มันบานใช่ไหม ตรงนี้มันบานใช่ไหม
ถึงจะเป็นรองทรงกลางหรือรองทรงต่ำนะคะ ตรงปีกตรงขอบเราก็ต้องตัดออก
รอย
นะคะ
มีไม่มีก็ตัดไปเถอะ เรียนซ้อมมือด้วย
นะคะเอียงหวีบิดปลายหวีเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัดเลย
แล้วไป
นะอ่ะตอนนี้ก็นักเรียนช่างเย่นะ เป็นผู้ปฏิบัติ
ยาว
ช้อนหวีขึ้นแล้วก็ค่อยๆไถ
เออ
เห็นไหมคะ ส่วนเกินที่เป็นกรอบทรงอะค่ะ
ไป
เราต้องเอาออกด้วย
ด้านล่างด้านล่าง เงียบดิ เงียบก่อน จำได้ไหมแล้วที่ถือลงเออเอาทีที่สอง บนในหูใช่ไหม ไป เอาเลยอีกดูกระจกแป๊บนึง ดีขึ้นมาต่อเลย
แล้วก็ดูกระจกนะคะ ดูเหลี่ยมดูมุมนะ
ไป
เห็นไหมคะ มันยังมีขอบมีเหลี่ยมอยู่เห็นไหมคะ เราก็ลอยๆหวีนะคะ แล้วก็ปาดออก
ลง
นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรองทรงสูงนะ เพราะว่ากรอบทรงเรากำหนดไว้ที่บริเวณหางคิ้วนะคะ
ใช่ไหมแล้วก็หวีตัดใช่
วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการเกลานะคะ เกลาคว่ำปัตตาเลี่ยนลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้ฟันเกลาลงมาเล็กน้อยนะคะ ถ้าไม่ชำนาญก็
ดีขึ้น
ใช้หวีลอยๆนะคะ แล้วก็ตัดออก
เดี๋ยวเนี่ยมันยากไหม มันยากไหม เอาหวีตัดก็รู้ว่าใช้
แล้วก็เล็งดูเหลี่ยมดูมุมนะว่ามันได้หรือยังพอหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็เนี่ยวิธีคว่ำ ปัตตาเลี่ยนนะคะ เกลาไม่ได้ก็ใช้หวีลอยแบบนี้นะ ใช้หวีค่อยๆลอย
วางหวีวางนี้วางนี้
สุดท้ายนะคะ เราเดินหวีแล้วนะคะ เราก็เก็บงานด้วยฟันรองเบอร์หนึ่งนะคะ ไถรอบศีรษะ ไถย้ำจากที่เราใช้หวีเมื่อสักครู่นะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ เล็กๆน้อยๆนะ
มาต่อเลย
คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปวิธีการฝึก หวีเล็กนะคะ ตัดรองทรงกลางนะคะ
เงียบนะเงียบนะ
ฝึกหัดตัดโดยนักเรียนช่างเย่เชียงใหม่นะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเรียนตัวต่อตัวนะคะ
เงียบเรียบร้อยเลย
ที่สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่หรือร้านกำเนิดซาลอนนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะคะ ร้านนะคะ หรือสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน ห้าสิบสอง นะคะ ย่านสะพานใหม่นะ ตรงข้ามยิ่งเจริญสแควร์หรือตลาดสะพานใหม่ ตลาดยิ่งเจริญนะคะ ก็สอบถามเส้นทางรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่
อาอาจารย์ใหญ่เขาก็จะจับมือนะคะ สไลด์ขึ้นไปเลย
นิ้วโป้งกับนิ้วอะไรนิ้วนิ้วกลางจับ
ฟันรองเบอร์หนึ่งนะคะ สไลด์ขึ้นไปที่เราวางกรอบทรงอะค่ะ ที่เรา ขึ้นหวีแนบยกลอยนะคะ
ลงใช่ไหมนิ้วโป้งดัน
สไลด์ขึ้นไปเลยนะคะ
นิ้วแล้วนิ้วที่นิ้วอย่างเดียว
เห็นไหมคะ ตรงนี้
ดูดูเห็นไหมที่นิ้วข้อมือยังอยู่เหมือนเดิมนะ
หน้าจอนะคะ เราจะใช้ฟันศูนย์ เนี่ยเห็นไหมปัตตาเลี่ยน นะคะป่าป่าถอดฟันออกนะคะ แล้วก็เก็บ
ข้อนิ้ว
เก็บตีนผมขอบขอบ นะคะ เล็กน้อย ขยับขึ้นไปนิดเดียว มิลสองมิล นะคะ ให้มันขาวๆนิดนึง ให้ตอผมมันสั้นลงนะคะ
แล้วก็มามาตัดฝั่งนี้ เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
แม้สะบัดข้อมือนิดเดียวนะคะ เก็บตีนผมนิดเดียว
หวีหวีเอียง นั่นแหละขึ้นไปเลย
แม่ไถแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ
กลับเราติดไปกลับไปด้วย
อย่าลืมเก็บขนอ่อนด้วยนะคะ สะบัดใช้วิธีการสะบัดข้อมือ ตีนผมนิดเดียว เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นขาวนวลกลืน นะคะ ตัดผมผู้ใหญ่นะคะ เก็บ ตีนผมให้เรียบร้อยนะ ตัดเท่านี้ก็สวยแล้วนะคะ ด้านบนก็เป็นงานการซอยผม นะคะ ด้วยกรรไกรนะคะ ก็ถามลูกค้าเอานะคะ
ปกติเหมือนเราทรงสูงธรรมดา มันเน้น
เห็นไหมคะ ตรงไหนมันยัง ไม่เนียนเห็นไหมคะ ขอบขอบตีนผมอาจจะมีสีดำก็ตวัดขึ้นไปเลย นะ วางวางปัตตาเลี่ยนนะคะ ใต้เส้นนะ ใต้ตีนผมนะคะ แล้วก็ตวัดปุ๊บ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 ใช้ข้อมือนะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ